ไม่คิดว่าจีนเขาจะเจริญเขาจะไปเร็วขนาดนี้นะ
แบกเป้เที่ยวจีนคนเดียว ตะลุยกินตะลุยเที่ยว ฉบับคนไม่ได้ภาษา ไปเจอเมืองเล็กๆในจีนที่คนที่นี่สามารถพูดภาษาไทยได้
อันนี้ใช้จริงๆอ่ะ
สวยจริงๆอ่ะ
โอ้ใช้จริงๆเนี่ย อันนี้
เท่าไหร่เนี่ย
45元
45หยวน คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยจะเรียกว่าชาวไทยลื้อ จะเป็นชนชาติอีกชนชาติหนึ่งที่มีต้นกำเนิดเดียวกันกับชาวไทยนั้นเพื่อนฮะ กลางๆ นิดนึงนิดหน่อยอ๋อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ 12 ปันนา
ทริปนี้หลุนก็จะพาเดินทางออกจากไทยไปต่อเครื่องที่สิงคโปร์หลังจากสิงคโปร์ก็จะบินไปเมืองคุนหมิง ว่าหลุนได้ตั๋วจากสายการบินสกู๊ตสายการบินนี้ก็จะเป็นสายการบินราคาประหยัดนั่นเพื่อน คือเขาออกแคมเปญต่างๆ เพื่ออยากให้คนทั่วไปอยากให้คนปกติแบบเราๆเนี่ยสามารถออกเดินทางไปท่องเที่ยวได้ในประเทศนั้นในประเทศนี้ แล้วเขาก็มีฐานการบินเนี่ยครอบคลุมมากๆนั้นเพื่อนทั้งจากไทยไปสิงคโปร์แล้วก็มีบินไปจีน มีบินไปญี่ปุ่นออสเตรเลีย อินเดีย แล้วก็อื่นๆ คือครอบคลุมมากๆ
你好 Good afternoon.
Oh, one thing across to your left.
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแรกที่ 12 ปันนา ตอนนี้เราเดินเข้ามาในหัวเมืองชั้นในแล้วเพื่อน อารมณ์เหมือนอยู่เชียงใหม่ 100%ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ที่จีนด้วยนั่นเพื่อน ดูสิ ทุกอย่างต้นไม้ การตกแต่งรถจอดแบบนี้อันดับแรกเราก็จะมาเห็นไอติมมือไทยนั้นเพื่อน ก็จะเป็นเหมือนบ้านเราสมัยก่อนนะเพื่อนที่เขาเอาน้ำโค้กน้ำอะไรไปใส่ในนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นรสผลไม้เพื่อน
อันนี้ใช้จริงๆอ่ะ
สวยจริงๆอ่ะ
โอ้ใช้จริงๆเนี่ย อันนี้
เท่าไหร่เนี่ย
45元
45หยวน
45元
ว้าว
อันนี้ก็
อ๋อ
โอ้
อ๋อนวดนวด
น
นวดได้โอเค good good good.
西双版纳
อ่า
我还没带呢
อ่าไทยไทยลือนะ
เออไทยเลย
เออเตยเตยเตยเออใครมาที่นี่ 12 ปันนา ก็อยากให้มาลองเดินลองเที่ยวคือมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ให้น่าดูให้น่าเที่ยว